อย่างที่บอกว่าวันนี้จะเข้มข้นนะครับ นอกจากประเด็นที่เราตามติดกันเป็นประจำอยู่แล้ว เรายังมีประเด็นใหม่ที่มานำเสนอกันด้วย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วเรื่องที่จะนำเสนอต่อจากนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเอเชียนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับทั้งการเมืองของมหาอำนาจฝั่งเอเชียอย่างจีน และเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจของภูมิภาค เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฮ่องกงครับฮ่องกงในช่วงเวลาที่ผ่านมาถูกมองว่าเป็นหับทางเศรษฐกิจ หับทางการเงินสำคัญของภูมิภาค และเป็นหับทางการเงินระดับโลก แต่ว่าในระยะหลังมีการตั้งคำถามเรื่องนี้มากขึ้นครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นคือฮ่องกงสูญเสียความเป็นหับการเงิน ศูนย์กลางการเงิน ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ ให้กับสิงคโปร์ หนึ่งในสาเหตุที่ถูกมองว่าฮ่องกงกำลังเสื่อมมนต์ขลัง ก็เป็นเพราะว่ากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่จีนแผ่นดินใหญ่บังคับใช้ในฮ่องกงนี่แหละครับ วันนี้เราจะพูดถึงกฎหมายฉบับนี้กันนะครับ กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงเนี่ยเป็นกฎหมายที่มีการบังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วล่ะครับ หลังเกิดเหตุการณ์ประท้วงใหญ่ในฮ่องกงตามมาด้วยการเดินหน้าปราบปรามนักกิจกรรมเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างเข้มข้นในปี สองพันสิบเก้า กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงหรือที่เรียกว่ากฎหมายมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ถูกนานาชาติจับตาแล้วก็เต็มไปด้วยการตั้งคำถามว่ากฎหมายฉบับนี้จะทำให้ฮ่องกงเสื่อมมนต์ขลังในเรื่องของเสรีภาพทางการเมือง ที่จะลุกลามถึงการเป็นเมืองเศรษฐกิจหรือไม่ รวมถึงมีการตั้งคำถามว่านี่อาจเป็นกฎหมายที่ปิดประตูสถานะการปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบทีเดียว วันนี้เราจะหยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันครับ ที่หยิบเรื่องนี้มาคุยกันในวันนี้ เพราะว่ากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่บังคับใช้ในฮ่องกงตอนนี้เนี่ยมีการบังคับใช้ผ่านกฎหมายฉบับใหม่ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งกฎหมายฉบับใหม่ที่เพิ่งผ่านสภานิติบัญญัติของฮ่องกงเนี่ยถูกมองว่ามีความรุนแรงกว่าฉบับเดิมเสียอีกนะครับ โดยสภานิติบัญญัติฮ่องกงซึ่งปัจจุบันแทบจะไม่มีฝ่ายต่อต้านจีนแผ่นดินใหญ่นั่งอยู่ในสภานี้แล้วเนี่ยได้ลงมติผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นเอกฉันท์เลยนะครับ ทางการฮ่องกงชี้ว่ากฎหมายความมั่นคงฉบับนี้มีความจำเป็นในฐานะที่จะช่วยเติมเต็มหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ โดยกฎหมายความมั่นคงฉบับนี้มีเป้าหมายกำหนดโทษไปยัง ห้า พฤติกรรมหลักๆนะครับ ก็คือการก่อกบฏ การจลาจล การกระทำที่บ่อนทำลายความมั่นคงแห่งชาติ การแทรกแซงจากภายนอก และการจารกรรมข้อมูล หรือว่าการขโมยข้อมูลของรัฐ โดยการจลาจลก่อกบฏ หรือว่าการบ่อนทำลายความมั่นคง โดยมีการแทรกแซงจากภายนอกเนี่ย ตามกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ ผู้กระทำผิดอาจถูกลงโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตเลยนะครับ ขณะที่การจารกรรมข้อมูล รวมถึงการโจมตีไซเบอร์อาจมีโทษจำคุกสูงสุด ยี่สิบ ปี ในรายละเอียดยังมีการระบุถึงโทษของผู้กระทำผิดที่ไปร่วมมือกับกองกำลังภายนอก กองกำลังภายนอกเนี่ยก็อาจหมายถึงรัฐบาลต่างชาติ องค์กรข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรนานาชาติ หรือว่าบริษัทเอกชนนะครับ ผู้ที่ไปร่วมมือกับกองกำลังภายนอก แล้วไปกระทำการในลักษณะที่ทางการฮ่องกงอาจตีความได้ว่าเป็นการบั่นทอนความมั่นคงของชาติเนี่ย อาจมีโทษตามมาอย่างรุนแรงด้วย ความน่าสนใจก็คือกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ของฮ่องกงได้มีการขยายอำนาจเพิ่มเติมครับถึงสิ่งที่เรียกว่าการก่อความไม่สงบที่จะรวมถึงการกระทำเพื่อต่อต้านผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่อาจถูกจำคุกนานถึงสิบปีหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าคนในฮ่องกง มีพฤติกรรม ที่ถูกทางการฮ่องกงบอกว่านี่เป็นการกระทำ ที่ต่อต้านผู้นำนะครับผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คือต่อต้านตัวบุคคลที่ทำหน้าที่นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย ผู้นั้น อาจถูกจำคุกนานถึงสิบปีทีเดียว ขณะเดียวกันในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ยังเปิดทางให้ตำรวจสามารถกักขังผู้ต้องสงสัยได้นานขึ้นนะครับ โดยสามารถกักขังได้นานถึงสิบหกวันนี่เป็นขยายนี่เป็นการขยายอำนาจ ที่จากเดิมเจ้าหน้าที่มีอำนาจกักขังได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงครับ คือเดิมที กักขังได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงแต่ว่าล่าสุด สามารถกักขังกักบริเวณได้นานถึงสิบหกวัน ตำรวจฮ่องกงยังมีอำนาจที่จะห้ามผู้ต้องสงสัยพบทนายความและจำกัดความเคลื่อนไหวรวมถึงจำกัดการติดต่อสื่อสารของผู้ต้องหาได้อีกด้วยในกรณีที่มีการให้ประกันตัว หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับว่ากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ที่เพิ่งผ่านสภายังให้อำนาจเจ้าหน้าที่จัดการบุคคลที่อยู่นอกฮ่องกงได้ด้วยหากมีการกระทำที่อาจมองได้ว่าเป็นการต่อต้านจีนไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกหนังสือเดินทางรวมไปถึงจัดการผู้ให้การสนับสนุนทางการเงินครับ ซึ่งผู้ให้การสนับสนุนทางการเงินที่ว่านี้ ก็อาจหมายถึงพ่อแม่ ของผู้ที่กระทำการที่ทางการฮ่องกงบอกว่าเป็นการบั่นทอนความมั่นคงของฮ่องกง ก็อาจเสี่ยงถูกจำคุกได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีความกังวลเรื่องของการตีความถึงคำว่าความลับ ราชการด้วยนะครับซึ่งภาคส่วนที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องนี้ ก็คือสื่อมวลชนครับ เพราะว่าการตีความถึงเรื่องของความลับราชการเนี่ย มันกว้างมากไม่มีการระบุว่าชัดเจนมันอาจจะเป็นการตีความว่านโยบายนี้รายละเอียดงบประมาณนี้เป็นความลับราชการถ้าสื่อมวลชนเอามาเปิดเผย ก็เท่ากับเป็นการเปิดเผยความลับหรือไม่ก็อาจมีความเสี่ยงในการถูกลงโทษตามกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ของฮ่องกงทั้งสิ้น ศาสตราจารย์ฮุงโฮฟุงจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์บอกว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความลับ ทางราชการเนี่ย มันกำลังเป็นเรื่องที่อาจจะบั่นทอนกิจการทางด้านสังคมและก็เศรษฐกิจ ของฮ่องกงได้เลยนะ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่อาจจะถูกตีความ และหมายรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่เจ้าหน้าที่ฮ่องกงจะสามารถตีความได้เลยด้วยซ้ำ และเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่สื่อมวลชน ที่อาจมีความเสี่ยงนะครับ แต่อาจหมายถึงหน่วยงานวิจัย บริษัทภาคเอกชนที่อาจนำข้อมูลอะไรต่างๆนานา หรือมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนานา และถ้าวันใดวันหนึ่ง ทางการฮ่องกงบอกว่าข้อมูลที่คุณนำมาเปิดเผยนำมาวิเคราะห์ นำมาเก็บสถิติเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความลับ ก็จะโดนทันที ขณะที่ ท่าทีจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐครับ บอกว่ากฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ ของฮ่องกงฉบับใหม่ มันเป็นเรื่องที่จะปิด ประตูของความเป็นสังคมเปิดในฮ่องกง พร้อมทั้งชี้ว่ากฎหมายฉบับนี้ทำให้พลเมืองอเมริกันและผลประโยชน์ของอเมริกันมีความเสี่ยงมากขึ้น ทีนี้ไปดูฝ่ายฮ่องกงนะครับ ฝ่ายฮ่องกงซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ ออกมาบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงฉบับใหม่เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลกระทบ ต่อคนส่วนใหญ่ของประเทศเลยนะ เว้นแต่ผู้ที่ต้องการจะบั่นทอนความมั่นคงของชาติเท่านั้น ขณะที่ผู้บริหารสูงสุดเกาะฮ่องกงจอห์นลีครับบอกว่าการผ่านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นการเปิดทาง ให้ทางการฮ่องกง ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศมากยิ่งขึ้น แต่เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าในมุมของผู้บริหารสูงสุดเกาะฮ่องกงเนี่ยคงจะมองว่าการที่มีกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่บังคับใช้ในฮ่องกงแล้วมีความเข้มข้นเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ รัฐบาลฮ่องกง หน่วยบริหารของฮ่องกงเนี่ย เอาเวลาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจของฮ่องกงได้มากขึ้น แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งคนมองตรงกันข้ามเลยครับ คนมองว่ากฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ที่มีความเข้มข้นเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยมันยิ่งทำให้เงินลงทุนการเป็นหับการเงินการเป็นหับของธุรกิจของฮ่องกงไหลออกไปยังพื้นที่อื่นๆที่เป็นคู่แข่งของฮ่องกง ไปดูข้อมูลสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่าคู่แข่งของฮ่องกงเนี่ยปรากฏว่า แซงฮ่องกงไปแล้วหนึ่งในนั้นก็คือสิงคโปร์ครับตอนนี้สิงคโปร์ เป็นทั้งหับการเงินแล้วก็หับของออฟฟิศของเอเชียแซงหน้าฮ่องกงไปแล้วโดยวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่าตอนนี้สิงคโปร์ขึ้นแท่นแซงฮ่องกงในฐานะ เป็นหับ ของออฟฟิศของบริษัทใหญ่ๆ โดยสิงคโปร์มีสำนักงานใหญ่ของบริษัทระดับภูมิภาคไปตั้งสำนักงานปัจจุบันมีมากกว่า สี่พันสองร้อย แห่ง ขณะที่ฮ่องกงตอนนี้เป็นหับเป็นสำนักงานของบริษัทระดับภูมิภาคอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บริษัทเท่านั้น และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บ บริษัทจีนเอง บริษัทที่เป็นสัญชาติจีนเนี่ย หลายแห่ง ก็เลือกที่จะไม่ไปตั้งสำนักงานในฮ่องกงนะครับ แล้วก็เลือกไปตั้งสำนักงานในสิงคโปร์ด้วยซ้ำ บางแห่งเนี่ยเป็นระดับรัฐวิสาหกิจของจีน ก็ยังไม่เลือกไปตั้งในฮ่องกงเลยครับ แต่เลือกที่จะไปตั้ง ในประเทศสิงคโปร์แทน เรามาจนถึงตอนนี้อยากชวนทุกคนคุยนะครับ ว่าทุกคนคิดว่าฮ่องกงยังเป็นหนึ่งประเทศสองระบบอยู่ไหม ชวนคุยกันต่อก็ได้นะครับ ว่าสถานะของฮ่องกงในตอนนี้ ทุกคนคิดว่ามันเป็นสถานะที่เอื้อ ให้ฮ่องกงฟื้นฟูเศรษฐกิจของตัวเอง เหมือนที่ ผู้นำสูงสุดของฮ่องกงอธิบายไว้ หรือสถานะ ตามการออกกฎหมาย ความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่ของฮ่องกงจะนำไปสู่การที่ฮ่องกงจะสูญเสีย ความเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ ความเป็นหับ ไม่ว่าจะเป็นหับการเงิน หับทางธุรกิจ ให้กับคู่แข่งหรือเปล่า ชวนคุยในเรื่องนี้กันนะครับ แล้วก็ทิ้งค้างเรื่องนี้กันเอาไว้เลย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.